Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
คลิปนี้สนับสนุนโดย Impos Shop ใครที่สนใจรับบริการฟาร์ม map Blox Fruit All Star Tower Defense แนะนำ Impos Shop ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ปาโบล เอสโคบาร์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะ skill แรกครับเป็น skill อ๋อ นี่แน่ <laughs> อันนี้ผมสุ่มได้หมดเร็วๆพอดีนะก็เลยมารีวิวถือโอกาสรีวิวเลยนะครับ ก็ skill Z ครับจะเป็นการ เขาเรียกอะไรนะแช่เป็นหินนะแบบนี้เห็นปะขยับไม่ได้นิดนึงแรงนะ <laughs> โคตรแรงเลยจริงๆปะ mastery 100อะแรงอยู่นะสำหรับผมนะมันเนี่ยเดี๋ยวแบบเนี้ย แรงใช้ได้เลยนะครับหนีไม่ได้นะเมื่อกี้มันจะถูกแบบ freeze ไว้ stun นั่นแหละ skill ต่อไปเป็นธนูนะครับ เป็นการยิงธนูนะครับ ก็ เฮ้ยเท่อยู่นะแถมเสียงมันน่ารักมากเดี๋ยวผมลองดูระยะธนูนะว่าระยะนี้จะโดนไหม โดนนะครับเอ้ยโดนแล้วติด stun ด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นถูกแช่อยู่นะครับก็โดนแล้วติด stun หูเน้นซีซีเลยนี่ถ้าอย่างนี้เพราะ skill นี้ก็ แช่ skill นี้ก็แช่เห็นปะเมื่อกี้ติดหินแป๊บหนึ่งติดเป็นหินอะ skill C ครับเป็นหมุน แช่แล้วครับ <laughs> สายซีซีจริงๆเฮ้ยดีนะแรงแถมซีซีหนาด้วยครับ ทุก skill ผมไม่ชัวร์ว่า skill สุดท้ายแช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมใช้ให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็เนี่ยแบบเนี้ย combo แล้วก็ อุ้ย หู เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยมันแช่ทุก skill เลยนี่หว่าอุ้ยเท่ เดี๋ยวนะ skill V เดี๋ยวลองใช้ V อีกรอบหนึ่ง V ตอนนั้นผมกดไปมันเป็นท่าเตะเฉยแต่ถ้าเตะโดนอาจจะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเขาเรียกความสามารถเปลี่ยนเป็นอีก move หนึ่ง ก็เป็นแบบนี้ อุ้ยตีเป็นหินอีกแล้วครับ <laughs> ทุก skill ติดเป็นหินหมดเลยนะถือว่า ออ stun yes โห stun ทุก skill โคตรโกงเอาจริงๆว่าถ้า stun ทุก skill อะ ก็ถ้าสมมติว่าจะ combo จริงๆนะหุ้ยมัน combo ง่ายมากเลยนะอันนี้ผมคิดออกแล้วนะอาจจะใช้ไม่ได้จริงนะแต่ก็แบบนี้ แล้วก็วิแล้ว Conqueror ทันนะน่ะ ก็เมื่อกี้หลังจากนั้นก็ Conqueror เปี้ยงหน้าไปทีนึงอาจจะเอาโพ stun ก่อนใช่ป่ะแล้วก็กด skill นี้แล้วก็ทำ combo ที่ผมทำไปเมื่อกี้แล้วตอนท้าย Conqueror หูน่าจะแรงนะทำเป็นเล่น ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ